การบริหารแหล่งการเรียนรู้และสภาพแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 การปฏิรูปการศึกษาที่กำลังดำเนินการในปัจจุบัน ตามพระราชบัญญัติการศึกษา และกำลังก้าวย่างสู่ยุคของการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ได้เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ได้ให้ความสำคัญไว้ในหลายมาตรา ดังนี้ มาตรา 6 การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มาตรา 7 รู้จักพึ่งตนเอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใฝ่รู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง มาตรา 24 การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สถานศึกษาดำเนินการ โดยจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติให้ทำได้ คิดเป็น ทำเป็น รักการอ่าน และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง ผสมผสานสาระความรู้ในด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วน สมดุลกัน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา จัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียน และอำนวยความสะดวก เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ มาตรา 25 จัดตั้งแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกรูปแบบ ได้แก่ ห้องสมุดประชาชน พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนสัตว์ สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ อุทยานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีศูนย์การกีฬา และนันทนาการ แหล่งข้อมูล และแหล่งการเรียนรู้อื่น ๆ อย่างพอเพียง และมีประสิทธิภาพเหมาะสมกับผู้เรียน มาตรา 30 ให้สถานศึกษาพัฒนากระบวนการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งการส่งเสริมให้ผู้สอนสามารถวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา แหล่งการเรียนรู้นั้นมีความสำคัญอย่างมากสำหรับการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับนักเรียน โรงเรียนใดที่อยู่ใกล้หรือมีแหล่งการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาหรือมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ได้บ่อยครั้ง โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยอย่างสม่ำเสมอ นับว่าเป็นความโชคดีของนักเรียนในโรงเรียนนั้น ที่สามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากแหล่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ซึ่งอยู่ในบริเวณโรงเรียน หรือในบริเวณใกล้เคียงได้ ความหมายของแหล่งการเรียนรู้ กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ ได้นิยามความหมายของแหล่งการเรียนรู้ไว้ว่า หมายถึง แหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และประสบการณ์ที่สนับสนุนให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย อย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สามารถรอดคำได้กล่าวถึงแหล่งเรียนรู้ไว้ว่า แหล่งเรียนรู้หมายถึงสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ได้แก่ บุคคล สถานที่ต่างๆ แหล่งวิทยาการธรรมชาติ สภาพสังคม เศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ที่เสริมสร้างให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยประสบการณ์ตรง เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน จึงสรุปได้ว่า แหล่งเรียนรู้คือสถานที่หรือศูนย์รวมที่ประกอบด้วยข้อมูลข่าวสาร ความรู้ที่สามารถนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพ มีความรู้ความสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ได้นิยามลักษณะเด่นและความสำคัญของการใช้แหล่งเรียนรู้ไว้ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง และผู้เรียนได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้และเผยแพร่ได้ 3. เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะต่างๆ 4. เพื่อให้ผู้สอนเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำและสนับสนุน แนวคิดสำคัญในการใช้แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่ผู้เรียนจะสามารถศึกษาค้นคว้า หาคำตอบที่สนใจใฝ่รู้ แหล่งเรียนรู้มีทั้งในโรงเรียนและในชุมชน แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน นอกจากห้องเรียนแล้ว สถานที่ต่างๆ ก็จัดเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และที่สร้างขึ้น โรงเรียนจัดการเรียนรู้โดยเชื่อมโยงกิจกรรมระหว่างการเรียนรู้ในห้องเรียน ในโรงเรียน และในชุมชน แนวคิดสำคัญในการใช้แหล่งเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. จัดการเรียนรู้โดยเน้นความสำคัญที่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดในกระบวนการเรียนรู้ 2. ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยการฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ การสังเกต การรวบรวมข้อมูล และการปฏิบัติจริง ทำได้ คิดเป็น ทำเป็น 3. ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทั้งระบบ 4. ปรับเปลี่ยนการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้ผู้สอนมาเป็นผู้รับฟัง เป็นผู้เสนอแนะ สนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตอย่างแท้จริง ประเภทของแหล่งเรียนรู้ แบบที่ 1 จัดตามลักษณะของแหล่งเรียนรู้ เช่น แหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งเรียนรู้ที่เป็นบุคคล ประเภทของแหล่งเรียนรู้แบบที่ 2 จัดตามแหล่งที่ตั้งของแหล่งเรียนรู้ เช่น แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ลักษณะของแหล่งเรียนรู้ 1. ต้องจัดบรรยากาศของแหล่งเรียนรู้ให้เป็นสภาพเสมือนจริงมากที่สุด 2. ให้มีการจัดทรัพยากรในแหล่งเรียนรู้ให้เพียงพอ 3. ปรับสภาพของสถานที่เรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองให้มากที่สุด 4. จัดบริเวณโรงเรียนให้เกิดแหล่งเรียนรู้และแหล่งสนับสนุนการเรียนรู้ 5. จัดศูนย์วิทยาบริการให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งสนับสนุนการเรียนรู้ 6. มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การบริหารจัดการและแนวทางการพัฒนาแหล่งเรียนรู้โดยใช้หลักการบริหารแบบ 4M คือ Man ที่หมายถึง ตัวบุคคล Money ที่หมายถึงงบประมาณ Material ที่หมายถึงวัสดุ Management ที่หมายถึงการบริหารจัดการ บทบาทของบุคลากรกับการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ บทบาทผู้บริหารโรงเรียน 1. กำหนดนโยบาย วางแผน เพื่อส่งเสริม สนับสนุนการจัดหา จัดสร้าง หรือพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน 2. ส่งเสริมเพื่อพัฒนาบุคลากร ให้บุคลากรได้มีความรู้ความเข้าใจ ประสบการณ์ในการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก 3. สนับสนุนส่งเสริมบุคลากร ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการนำเสนอผลงาน โครงการ นวัตกรรมที่เกิดจากการศึกษา หรือใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก 4. นิเทศ กำกับ ติดตาม ดูแลและประเมินผลระบบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก บทบาทของครูผู้สอน 1. รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. ให้คำปรึกษา แนะนำผู้เรียนในการศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ 3. ประสานงาน จัดหาวัสดุอุปกรณ์ และเอกสารเพิ่มเติมให้การแนะนำ 4. ประเมิน ติดตาม ช่วยเหลือ การดำเนินงาน แนะนำความถูกต้อง 5. ประยุกต์ใช้ เผยแพร่ผลงานและสรุปผลการประเมินผล บทบาทของผู้เรียน 1. สำรวจแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ชุมชน และศึกษาเอกสารพร้อมจดบันทึก 2. แบ่งหน้าที่การทำงาน แบ่งกลุ่มเพื่อนำความรู้เสนอแลกเปลี่ยนภายในกลุ่ม 3. ตรวจสอบข้อมูล จัดหาวัสดุอุปกรณ์ และเอกสารเพิ่มเติม ให้การแนะนำ 4. ประเมิน ติดตาม ช่วยเหลือการดำเนินงาน แนะนำความถูกต้อง 5. ประยุกต์ใช้ เผยแพร่ผลงาน และสรุปผล ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับใช้แหล่งเรียนรู้ 1. การเตรียมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน 2. การกำหนดสถานที่แหล่งเรียนรู้ 3. การปฐมนิเทศผู้เรียนก่อนไปศึกษานอกชั้นเรียน 4. การพาผู้เรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ 1. เป็นแหล่งเสริมสร้างจินตนาการและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 2. เป็นแหล่งศึกษาตามอัธยาศัย 3. เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. เป็นแหล่งสร้างความรู้ ความคิด วิชาการ และประสบการณ์ 5. เป็นแหล่งปลูกฝังค่านิยมรักการอ่าน และแหล่งศึกษาค้นคว้า แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง 6. เป็นแหล่งสร้างความคิด เกิดอาชีพใหม่ สู่ความเป็นสากล แหล่งเรียนรู้ในชุมชนเพื่อมุสลิม ห้องสมุดประชาชนประจำจังหวัด มัสยิดกลาง ศูนย์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ สวนพฤกษศาสตร์ สนามกีฬากลาง อิสลามกับการแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อม อิสลามได้ย้ำเตือนให้มนุษย์ตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมรอบตัว ด้วยการเชื่อมโยงปรัชญาการมีอยู่ของสรรพสิ่งต่างๆในธรรมชาติ ตามระเบียบที่อัลเลาะห์ได้ทรงจัดวางไว้อย่างดีเลิศ เข้ากับความศรัทธามั่นในพระองค์ ในทัศนะอิสลาม มนุษย์เกิดมามีหน้าที่ในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆรอบตัว ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า มนุษย์ได้รับมอบหมายให้จรรโลงสังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาและความเจริญงอกงาม ด้วยสติปัญญาและสามัญสำนึก อิสลามถือว่าการหาความรู้เป็นภารกิจที่พิเศษยิ่ง ดังที่อัลเลาะห์ได้ทรงตรัสความว่า และจงกล่าวเถิดว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ฉันด้วยเถิด สุเราะห์ตอฮา